โจทย์ปัญหาการวัดความยาว สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการวัดความยาวกันครับ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพาย จอยและวินกำลังมีการแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์กันอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2555 ค่ะ โดยการแข่งขันนี้จะมีโจทย์ปัญหาทั้งหมด 4 ข้อ นักเรียนคนไหนทำคะแนนได้มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะการแข่งขันค่ะ พาย วันนี้เธอเป็นตัวแทนของห้องเรา สู้ๆนะจ๊ะ
ครับ แต่เรารู้สึกกังวลไม่ค่อยมั่นใจยังไงก็ไม่รู้อะ อย่าเครียดเลยพาย เอาอย่างนี้นะ เรามาช่วยพายทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากัน พายยังจำได้หรือเปล่า จำได้อยู่แล้วครับ การแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามีหลายวิธี แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดล 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา 4. ขั้นตรวจสอบ
ถึงเวลาการแข่งขันแล้วค่ะ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันประจำที่เลยค่ะ
ได้เวลาแล้วขอบคุณทุกคนมากครับ ตอนเนี้ยเรามั่นใจขึ้นแล้ว
สู้ๆนะพาย
สู้ๆนะพาย
เราจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับโจทย์ข้อที่ 1 คือ บริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่ง รับสร้างถนน โดยวันแรกบริษัทแห่งนี้สร้างถนนได้ 3 กิโลเมตร 100 เมตร วันที่ 2 สร้างถนนเพิ่มอีก 2 กิโลเมตร 800 เมตร รวม 2 วัน บริษัทแห่งนี้สร้างถนนได้ระยะทางเท่าไหร่
ขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ วันแรกสร้างถนนได้ 3 กิโลเมตร 100 เมตร และวันที่ 2 สร้างถนนเพิ่มอีก 2 กิโลเมตร 800 เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ รวม 2 วันบริษัทแห่งนี้สร้างถนนได้ระยะทางเท่าไหร่ ขั้นที่ 3 ดำเนินการแก้ปัญหา โดยเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ 1. เขียนหน่วยกิโลเมตร เมตร 2. เขียนข้อความและตัวเลขที่เป็นตัวตั้งคือ วันแรกบริษัทสร้างถนนได้ 3 กิโลเมตร 100 เมตร 3. เขียนข้อความและตัวเลขที่เป็นตัวบวกคือ วันที่ 2 สร้างถนนเพิ่มอีก 2 กิโลเมตร 800 เมตร 4 หลังจากนั้นบวกระยะทางที่มีหน่วยเป็นเมตรคือ 100 บวก 800 เท่ากับ 900 เมตร และบวกระยะทางที่มีหน่วยเป็นกิโลเมตรคือ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 กิโลเมตร ก็จะได้ 5 กิโลเมตร 900 เมตร ดังนั้นรวม 2 วัน บริษัทรับเหมาก่อสร้างนี้สร้างถนนได้ 5 กิโลเมตร 900 เมตร ขั้นที่ 4 คือการตรวจคำตอบครับ รวม 2 วัน บริษัทนี้สร้างถนนได้ 5 กิโลเมตร 900 เมตร วันที่ 2 สร้างถนนได้ 2 กิโลเมตร 800 เมตร ดังนั้นวันที่ 1 บริษัทสร้างถนนได้ 5 กิโลเมตร 900 เมตร ลบด้วย 2 กิโลเมตร 800 เมตร หาผลลบในหน่วยเมตรคือ 900 ลบด้วย 800 ได้ 100 เมตร หาผลลบในหน่วยกิโลเมตรคือ 5 ลบด้วย 2 ได้ 3 เขียน 3 ในหน่วยกิโลเมตร ดังนั้นรวม 2 วัน บริษัทนี้สร้างถนนได้ 5 กิโลเมตร 900 เมตร จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ผ่านไปแล้วสำหรับโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆสามารถคิดไปพร้อมๆกับเพื่อนๆที่เข้าแข่งขันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อที่ 2 ระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่ 814 กิโลเมตร ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร ระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เท่าไหร่
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่ 814 กิโลเมตร และระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เท่าไหร่ จากโจทย์สามารถวาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ครับ ขั้นแสดงวิธีทำจากบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่ 814 กิโลเมตร และระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร หาความแตกต่างของระยะทางโดยนำระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่ลบด้วยระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ฉะนั้นระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 814 ลบด้วย 696 เท่ากับ 118 กิโลเมตร ดังนั้นระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 118 กิโลเมตร ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจคำตอบครับ ระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 118 กิโลเมตร ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร ดังนั้นระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่เท่ากับ 118 กิโลเมตร บวกด้วย 696 กิโลเมตร เท่ากับ 814 กิโลเมตร ดังนั้นระยะทางจากกรุงเทพถึงกระบี่มากกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 118 กิโลเมตร จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เข้าสู่ครึ่งหลังของการแข่งขันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่ 3 ค่ะ ถามว่า สมชายทาสีรั้วได้วันละ2เมตร20เซนติเมตร ผ่านไป 4 วัน สมชายทาสีรั้วได้เท่าไหร่
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือสมชายทาสีรั้วได้วันละ2เมตร20เซนติเมตรและผ่านไป4วันสิ่งที่โจทย์ถามคือสมชายทาสีรั้วได้ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์สามารถวาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ขั้นตอนถัดไปแสดงวิธีทำจากบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้ดังนี้สมชายทาสีรั้วได้วันละ2เมตร20เซนติเมตรและสมชายทาสีรั้ว4วัน หาว่าสมชายทาสีรั้วได้ทั้งหมด โดยการคูณความยาวที่ทาสีรั้วได้ในแต่ละวันกับจำนวนวันที่ทาสีรั้ว ดังนั้นสมชายทาสีรั้วได้ทั้งหมด2เมตร20เซนติเมตรคูณด้วย4วัน หาผลคูณในหน่วยเซนติเมตรคือ4คูณ20ได้80เขียน80ในหน่วยเซนติเมตรหาผลคูณในหน่วยเมตรคือ4คูณ2ได้8เขียน8ในหน่วยเมตรดังนั้นสมชายทาสีรั้วได้ยาวทั้งหมด8เมตร80เซนติเมตร ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจคำตอบครับ สมชายทาสีรั้วได้ยาวทั้งหมด8เมตร80เซนติเมตรทาสีรั้วผ่านไป4วันสมชายทาสีรั้วได้วันละ8เมตร80เซนติเมตรหารด้วย4วัน หาผลหารในหน่วยเมตร8หารด้วย4ได้2มาจาก4คูณ2ได้8 8ลบด้วย8ได้0เขียน2ในหน่วยเมตรหาผลหารในหน่วยเซนติเมตร80เซนติเมตรหารด้วย4ได้20มาจาก4คูณ20ได้80 80ลบด้วย80ได้0เขียน20ในหน่วยเมตรเพราะฉะนั้นสมชายทาสีรั้วได้วันละ2เมตร20เซนติเมตรซึ่งเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ดังนั้นสมชายทาสีรั้วได้ยาวทั้งหมด8เมตร80เซนติเมตรจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้วค่ะ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายค่ะ โจทย์คือ เชือกเส้นหนึ่งยาว8เมตร50เซนติเมตร ตัดแบ่งเป็น 5 เส้น เส้นละเท่าๆกัน จะได้เชือกยาวเส้นละเท่าใด
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือเชือกยาว8เมตร50เซนติเมตรและตัดแบ่งเป็น5เส้นเส้นละเท่าๆกันสิ่งที่โจทย์ถามคือจะได้เชือกยาวเส้นละเท่าไหร่ จากโจทย์สามารถวาดบาร์โมเดลได้ดังนี้ขั้นตอนถัดไปแสดงวิธีทำ จากบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้ดังนี้ เชือกยาว 8 เมตร 50 เซนติเมตร และตัดแบ่งเป็น 5 เส้นเท่าๆกัน หาความยาวของเชือกที่ถูกตัดแบ่ง โดยการนำความยาวเชือกเดิม หารด้วยจำนวนที่ต้องการตัดแบ่ง จะได้เชือกที่ได้จากการตัดแบ่งจะยาวเส้นละ 8 เมตร 50 เซนติเมตร หารด้วย 5 หาผลหารในหน่วยเมตร 8 หารด้วย 5 ให้พิจารณาการคูณแล้วหาผลคูณที่น้อยกว่าตัวตั้งจะได้ 8 หารด้วย 5 เหลือ 1 มาจาก 5 คูณ 1 ได้ 5 8 ลบด้วย 5 ได้ 3 เขียน 1 ในหน่วยเมตร เหลือเศษ 3 จึงต้องกระจาย 3 เมตรไปในหน่วยเซนติเมตรเท่ากับ 300 เซนติเมตร หาผลหารในหน่วยเซนติเมตร 300 รวมกับ 50 เท่ากับ 350 เซนติเมตร 350 หารด้วย 5 ได้ 70 มาจาก 5 คูณ 70 ได้ 350 350 ลบด้วย 350 ได้ 0 เขียน 70 ในหน่วยเซนติเมตร ดังนั้นเชือกที่ได้จากการตัดแบ่งยาวเส้นละ 1 เมตร 70 เซนติเมตร ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบความถูกต้อง เชือกที่ได้จากการตัดแบ่งยาวเส้นละ 1 เมตร 70 เซนติเมตร แบ่งเป็น 5 เส้นเท่าๆกัน ดังนั้นเชือกยาว 1 เมตร 70 เซนติเมตร คูณ 5 เส้น หาผลคูณในหน่วยเซนติเมตร คือ 5 คูณ 70 ได้ 350 เขียน 350 ในหน่วยเซนติเมตร หาผลคูณในหน่วยเมตร คือ 5 คูณ 1 ได้ 5 ในหน่วยเมตร เนื่องจาก 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้นจำนวน 350 เซนติเมตรจึงเท่ากับ 3 เมตร 50 เซนติเมตร ต้องทอนจำนวนจาก 3 เมตรไปรวมกับ 5 เมตรเท่ากับ 8 เมตร เพราะฉะนั้นเชือกก่อนตัดแบ่งยาว 8 เมตร 50 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนด ดังนั้นเชือกที่ได้จากการตัดแบ่งยาวเส้นละ 1 เมตร 70 เซนติเมตร จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ขณะนี้ทางคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนน เพื่อหาผู้ชนะอยู่ค่ะ ระหว่างรอประกาศผล เรามาสรุปเรื่องการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามีหลายวิธี แต่ในที่นี้เราใช้วิธีการวาดรูปบาร์โมเดล ซึ่งการวัดความยาว ความสูง และระยะทางต้องวัดให้ถูกวิธี และควรเลือกใช้เครื่องวัดที่เป็นมาตรฐาน ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา 4. ขั้นตรวจสอบ
ระหว่างรอประกาศผลผู้ชนะ เราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันครับ
ตอนนี้เราได้ผู้ชนะการแข่งขันแล้วค่ะและผู้ชนะการแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ประจำปี 2555 คือ เด็กชายพายค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เด็กชายพายมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่หลายคนคิดนะครับ ขอแค่มีความพยายามและตั้งใจ เพื่อนๆก็สามารถเข้าใจคณิตศาสตร์ได้ครับ
พบกันใหม่กับการตอบปัญหาคณิตศาสตร์ปีหน้าสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ